เอาแล้วดีโอนะครับก็นี้ครับอยู่กับ AnimeVolt นะครับนะก็นี้ครับผมจะมาทำอะไรจะมารีวิวเกมนี้แล้วก็ สอนฟาร์มเพชรสอนหา trade สอน ทำเผ่านู่นนี่นั่นนะครับสอนทุกอย่างเลยสำหรับเกมนี้นะครับแล้วก็ผู้เริ่มต้นด้วยนะครับ เอาล่ะนะก่อนไปสอนกันแนะนำให้เข้ากลุ่มเกมก่อนเลยอันดับแรกนะครับนะถามว่าทำไมต้องเข้ากลุ่มเกมครับถ้าเราเข้ากลุ่มเกมแล้วเราได้ในส่วนของ weapon มาฟรีเลยหนึ่งอันก็คือดาบเรนโงคุฮะ เล่มนี้เลยนะครับ และบอกเลยว่าดาบเล่มนี้นะบอกเลยโคตรดีทุกคนเพราะว่าเรนโงคุนะครับมี skill ให้มาต้นเกมเลย1 skill นะกด Z ครับ นี่ไงเห็นปะอย่างแรงอะ4,200เนี่ย นะ weapon up ตันเรียบร้อยนะครับก็แนะนำไปเข้ากลุ่มก่อนนะครับก่อนจะฟาร์มนะเอาล่ะต่อไปครับระบบเกมนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ มีส่วนของระบบ stat นะเป็นการอัพเวลเหมือนทุกๆเกมหลายๆเกมนะครับนะนี่อัพอัพอัพนะครับ มี combat มี weapon ปกติเนอะมีเผ่ามี trade ซับ trade เนี่ยหาไงครับอยู่เกาะแรกทุกคนจะอยู่นี้ฮะก็ให้เราใส่ CODE นะแล้วก็ไป reroll trade เอาได้เลยนะครับมีตั้งแต่ 0.05 0.5 1.45 10 เปอร์ 18 เปอร์ 30 เปอร์ 40 เปอร์นะครับ แล้วก็ trade หาไงนะ trade เราหาจากการใส่ CODE เท่านั้นนะครับนะตอนนี้นะแล้วก็เติมนะครับก็แนะนำนะครับรอสักพักนะทุกคนเดี๋ยวแอดมินนะทำการเพิ่มวิธีการหา trade reroll มานะครับไม่ว่าจะเป็นการตีวงตีบอสนะเนี่ยอันนี้เขาจะเพิ่มมาให้ทีหลังนะครับนะ อ่ะต่อไปการฟาร์มเวลกันดีกว่านะครับ เรามาสอนฟาร์มเวลดีกว่าเกมนี้สามารถรัดเวลได้ ตบมือทุกคนรู้ครับว่าช่องผมนั้นชอบรัดเวลชิบหาย นะครับรู้ๆกันอยู่นะครับก็แนะนำเลยต้นเกมนะครับถ้าเรามีดาบเรนโงคุแล้วนะก็นี่ฮะตีไปครับ ตีไปเลย ตีพวกนี้นะฟาร์มถึงเวล100นะครับนะจนกว่า damage ดาบนะครับจะอยู่มาที่ weapon นะอยู่มาที่สัก400 300นะครับให้อัพจนได้400ถึง300ประมาณนะครับ และให้เรามาเกาะน้ำบอลครับเกาะน้ำบอลอยู่ไหนอยู่นี้ฮะนี่ด้านหลังเลย ต้องมาเลยครับ เอาล่ะสำหรับวิธีนะคืออะไรตามมาครับ คือบูครับเลือด40,000ก็จริงนะครับแต่ถ้าเรา quest นะก็ได้เยอะนะ เนี่ยคือตัวเดียวคุณก็อิ่มๆทุกคนหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้าน อะหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้าน32ล้านนะครับนะถ้ารับนะ แล้วผมก็ วิธีนะครับคือทำการอย่างเงี้ยตีหนึ่งทีครับรอมา รอครับตีกำแพง ให้มันอยู่ประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บให้เราลงให้ได้ลงไงให้เราลงได้ ไม่ใช่ลงงี้ดิ ก็คือยากหน่อยนะแต่คือถ้าลงได้ก็จบละ โอเคอยู่นี่ฮะแล้วตีไปครับ เห็นปะ จะเห็นว่าบูจะไม่เดินมานะเห็นปะมันจะมี knockback บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรนี่เห็นไหมมันจะไม่หลุดนะทุกคน แค่กด Z ไปก็ได้ครับเนี่ย เห็นปะปึ๊บ เนี่ยแค่นี้เองแล้วก็ได้ EP ประมาณ32 ล้านนะก็ตีไปเลยทุกคนเนี่ยแค่นี้เอง ปั๊บ ปั๊บโอเคได้ข้าวมาคราวนี้ทำอะไรนะทุกคนข้าวไว้ทำดักทำโกคูอะอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่ทำหรอกขี้เกียจ นะครับใช้ข้าว5ไซยาออฟดาร์กออฟนะครับ เอาล่ะประมาณนี้ครับมาต่อไปพูดส่วนการเผาดีกว่า ซับเผานะครับหาจากตรงนี้ทุกคน อันนี้เกาะแรกนะ อันนี้เกาะน้ำบอลนะหันมาทางซ้ายครับนี่ฮะ มาซับเผาต้องการสุ่มทุกคนเนี่ยครับ ใช้ gem 100 gem นะครับนะแล้วก็เผาแต่ละอันทำอะไรได้บ้างมาดูกัน ซับเผา Cursed Spirit นะครับจะบวกส่วนของ Devil Fruit นะนี่ฮะ Cursed Spirit ผมใช้อยู่นะแล้วก็เป็น Demon นะครับนี่ Demon จะบวกค่าดาบนะครับนี่ดาบ Demon บวกดาบนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น Angel Angel เนี่ยบวกดาบแล้วก็บวกเลือดนะครับนะบวกไม่เยอะเท่าไหร่แต่ Angel เหมือนจะมีอะไรอย่างไม่รู้กัน แวมไพร์ครับ นี่ฮะ บวก defense นะไม่เท่าไหร่ไม่ค่อยดีมาก นะครับ เป็นผมใช้ Cursed Spirit เหมือนเดิมเพราะว่าผมทำการ awaken แล้วนะครับนะส่วนนี้คืออะไรอันนี้นะครับจะเป็นส่วนของการแลกเนอะเราสามารถแลก หมัดได้เลยถ้าเรามี boss fragment มากพอ boss fragment พวกนี้หาไงครับหาจากการตีบอสนะก็เดี๋ยวมันก็ drop มานะครับนะก็ตีบอสตีบอสไปเดี๋ยวมันก็ drop ให้นะครับเนี่ยหนึ่งตัวหนึ่งอันนะครับ ก็สามารถแลกพลังได้เลยเดี๋ยวอาจจะแลกเป็น โกคูนะ มารีวิวให้ทีหลัง น่าจะวันนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมไลฟ์สดด้วยนะครับนะอีกประมาณ คลิปนี้ลงเดี๋ยวไลฟ์สดเลยนะครับ ต่อไป จะเป็นในส่วนของ อันนี้เป็นที่เก็บพงเก็บเผารู้แล้วเนอะการตกปลาครับการตกปลาได้อะไรมั่งได้ส่วนของกล่องได้ ปลามาขายเป็น gem เดี๋ยวตกปลาให้ดูตัวหนึ่งผมมี fishman อยู่เสร็จ ให้เราหยิบไปตกปลาครับ หยิบมาปึ๊บ FK นั่งรอ จะตกปลามาสัก10 ถึง 20 วินะผมจำไม่ได้นะว่าตกกี่วินะรอสักครู่นะ ไม่นาน เดี๋ยวตีบอยดูด้วยนะครับ นี่ได้แล้วนะครับก็เป็น common box นะก็เกลือนะครับแล้วเปิดไป ปลาใช้ได้ปลาแล้วขายหน่อยข้างนี้ฮะนี่มันก็มีบอกอยู่นะ นี่ฮะปลาจะขายก็ซาดีน20แซลมอน30บลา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 ประมาณนั้นนะครับมีหวานด้วยนะครับก็เป็นวิธีการหา gem นะก็การ FK นี่เลยทุกคนนะต่อไปเราจะพาไปตีบอสกันนะครับ บอสแต่ละตัวนะครับคุณเวลพันกว่าๆคุณก็สามารถตีได้ผมจะมาแชร์เทคนิควิธีการตีกันนะครับ สาวโคลุนเนี่ยวิธีการตีไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนแรกก่อนอื่นเลยลืมการ awaken เผ่าทำไงนี่ฮะ awaken เผ่า คิว bandit นะครับก็คือถ้าเรา awaken นะครับเราสามารถกด skill ได้เนอะนี่จะเป็น buff นะครับเดี๋ยวของผมจะเป็นในส่วนของ skill G อ้าวชิปเดี๋ยวผิดตัวผมเอา demon มานี่หว่าสักครู่นะ ลืม เดี๋ยว set spawn ก่อน อีกอย่างนะครับทุกคนเกมนี้ใช้เวลามาแค่ 10-20 นาทีในการฟาร์มเวลตัน นะครับไม่นาน ที่ผมอัดน้ำเพราะไปนั่งหาของอยู่นะ เปลี่ยนเป็น Curse Spirit นี่ตัวไป นะครับมาตีดูนะครับ ปึ๊บกด G เนี่ยกด G เป็นการ buff นะทุกคนนี่นะถ้าเราเอาเวกเผาเรียบร้อยแล้วนะ นี่เลย อ่ะสำหรับคนรุนตีไงครับเห็นไหมมันจะเดินมาอย่างนี้เลยให้ทุกคนกด skill ฮะ อยู่นี่เนี่ยประมาณนี้ทุกคนเห็นไหม ถ้ายืนตรงหินตรงนี้ทุกคนถ้าเวลน้อยๆนะถ้าแบบเลือดไม่เยอะนะครับดักดีๆดักดีๆ เนี่ยรอปั๊บเนี่ย ยอมโดนตีสักทีสองทีได้นะแล้วก็มาตีนะครับเห็นไหมเนี่ยแล้วมันก็ warp กลับไป แล้วเราก็รอตีฮะ เนี่ยตีตี skill ตีตี ปึ๊บแล้วก็ถอยแล้วมันก็จะ warp กลับไปฮะ ก็คือบอสมันเดินไม่ทันทั้ง map นะมันเดินได้นิดหน่อยนะครับ เอาล่ะเราเลิกเล่นกันดีกว่าตีบอสให้ตายดีกว่า ก็เดี๋ยวนะต่อไปจะเป็นการบอกจุดทำของต่างๆนะว่าอาวุธอะไรอยู่ไหนนะครับนะมีอะไรให้ตีให้ตรงให้ตีมั่งนะครับ แล้วก็เกมนี้ดีมากเลยทุกคนนะครับมันจะมีช่วงเวลาคือ Golden Hunt ป่ะก็คือช่วงเวลาเนี่ยจะทำให้เราตกปลาได้ดีขึ้นนะฮะ คือฟาร์มเพชรนั่นแหละช่วงฟาร์มเพชร โอเคตีแบบ ปึ๊บ โคตรแรงอ่ะอีกิจ <laughs> โอ้ยโทษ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  ก็จะหมด แล้วก็อีกวิธีนึงครับลืมบอกเลยให้เรา restat ท่านทุกคน restat ครับ เขียนไป27 550ใช่ป่ะเปิบและเขียนอันนี้แค่2740ฮะ อ่ะแล้วก็เขียนว่า1ถามว่าทำไมผมทำอย่างนี้ดูนะเดี๋ยวเราดูนะอันนี้เป็น trick มัน trick แอดมินเห็นอาจจะแก้นะไม่รู้อะ ถ้าแก้ก็จบ อ่ะเห็นเรื่องของมันทุกคน เรื่องเหลือ 20,000เลยใช่ไหมครับ 16,000 18,000อ่ะเหลือ 18,000แล้ว นะฮะก็คือให้เราทำการกด up ขั้นหนึ่งปุ๊บ แค่นี้ทุกคนวิธีการตี <laughs> บอกเลยโคตร easy นะครับ เอาล่ะมาต่อไปบอกจุดการทำอาวุธต่างๆกันดีกว่านะครับก็อันนี้นะเป็นโอคารุนนะตีบอสโอคารุนอันนี้โทจิเราสามารถตีบอสโทจิได้มีบอสให้ตีนะครับ จะพาไปทีหลัง ต่อไปจะเป็นในส่วนของซูคุดีนะครับ ซูคุน่าจะอยู่นี้ทุกคน นี่ฮะตรงนี้เลยบอสก็อยู่ด้านบนเลยนะครับอันนี้ก็ Shadow Monarch นะนี่ฮะ ต่อไปครับเป็นในส่วนของอีกิตนะซึ่งดาบที่ผมใช้อยู่ก็คืออีกิตนั่นเองนี่ฮะอีกิต จะใช้ Shadow Monarch Ashborn นะครับอีกิต Armor อีกิต Helmet นะครับหาจากไหนเปิดกล่องครับ อันนี้เป็นการเปิดกล่องทุกคนเนี่ยไหมผมได้มาอันนึงนะครับแต่ Armor ได้มาครบเลยแหละนะครับเราต้องการเปิดกล่องนะครับนะก็กล่องมีทั้งหมด4ระดับปะ Common Rare Epic Legend Mythic เอ้ย5ระดับด้วยว่ะผู้ผิดนะครับอ่ะประมาณนี้ ก็มีโอกาสได้ของมันนะครับนะเป็นโอกาสระดับ Mythic เนอะ ลิ้นพันเลย ต่อไปนะ Shadow Monarch โซยูตรงนี้เลยนะครับทำตรงนี้เลยก็ตีโซยูนะครับเรื่อยๆ ต่อไปการเสกบอสนี่ลืมพูด ก็คือเราสามารถเสกบอสได้นะทุกคนเผื่อใครอยากทำโทจินะนี่ก็มีมีฮอกได้แหละซึ่งมีฮอกเหมือนจะตีได้ดาบปะ ผมไม่เคยตีว่ะ นะครับของไม่พอนะ ไม่มีบอสไม่มีบอสคอบอสคอนะครับ drop จากพวกบอสที่เราตีนะมีโอกาส drop เนี่ยอย่างโอคารุนนะ 30% นะครับซูนะ 30% นะก็ drop ได้นะครับนะไม่มีวิธีซื้อนะต้องรออัปเดตนะครับนะนี่เลยทุกคน มีบอสให้เสกให้ตีนะก็คือถ้าเราตีบอส spawn นะครับเราจะได้พวกกล่องแบบว่า Legend Mythic เนี่ยเยอะมากๆนะครับนะก็คือฟาร์มทีเดียวคุ้มอ่ะ นะครับบอสคอเดียวคุ้มเลยนะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนของการ craft ของลืม เกมนี้นะมีส่วนของการ craft ของมาด้วยนะครับนะก็ให้เราไปเกาะแรกเลยนะครับ เขาจะอยู่ด้านหลังเนอะ นะครับดู นี่ฮะอยู่ด้านหลังนี้เลย นะครับ อ่ะ เผื่อใครอยากทำโอ้ก็ขาดอาวุธอะไรเนี่ยนะครับคราวนี้ทุกคน เดี๋ยวโบแกนนี่ปลาปลาที่ใช้ Golden Ox Golden Axe เอาใหม่อันนี้เหมือนมาทำโอคารุนนะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะเอาละ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ map AnimeVolt ปะอันทูขออภัยเนอะก็ เดี๋ยวคลิปนี้ลงเสร็จเดี๋ยวผมไลฟ์สดนะใครจะร่วมมาแจมก็ มาแจมได้นะครับอาจจะมานั่งฟาร์มแล้วก็แจกของนิดหน่อยนะครับถ้าผมแบบอันเนี้ยผมอาจจะแจกได้นะเนี่ยพวกนี้เดี๋ยวผมแจกให้ อาคีบุ๊กคนละเล่มแจกได้นะเดี๋ยวแจกให้นะครับ เอาละก็คลิปนี้นะครับก็มีมานี้ทุกคนเดี๋ยวเราเจอใหม่คลิปหน้าส่วน CODE อยู่ใต้ล่างเหมือนเดิมบายครับปู้ไป